กรุงเทพเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบของโลก วันนี้แอนโทเนียจะมาทำให้กรุงเทพเป็นรันเวย์ค่ะ
CPOT Cultural Product of Thailand เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของแอน
ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ ตั้งแต่แอนได้กลับมาจากเอลซัลวาดอร์แอนทำงานทุกวันบางครั้งวัน 3-4 งาน แล้วไม่เคยได้ใส่ชุดแบบซ้ำๆกัน เพราะว่างานมันคนละแบบแล้ว มันสร้างความตื่นเต้นให้แอนด้วยค่ะ ลุคที่แอนใส่บ่อยสุดจะเป็นจากแบรนด์ยาหยีค่ะ เพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็ผ้าไม่ได้หนัก แต่ว่ามีความ free and spacious ที่ไม่ได้ทำให้ตัวร้อนมากด้วยที่แดดที่ไทยร้อนมากอยากใส่อะไรที่มีความผิวๆหวานๆนิดนึง เน้นตรง detail ของ fringe แล้วก็ long skirt ที่จะยังดู modest อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ชุดที่แอนเลือกเป็นสไตล์เรียบหรู จากชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมกระทู้จังหวัดภูเก็ต อย่างชุดนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายดอกไม้มงคล 7 ชนิด ของชาวเปรนากัน ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ให้สีโทนหวาน ดีไซน์เรียบหรูใส่ได้หลายโอกาสค่ะ
ถ้าเป็นงานออกแบบทางการใช่ไหมคะ แอนก็จะเลือกกระเป๋าย่าลิเภาค่ะ เพราะว่ามันเน้นในเรื่องของ craftsmanship แล้วก็ luxury แล้วก็ attention to detail ที่ค่อนข้างยากด้วย เลยแอนคิดว่าถ้าจะเป็นงานทางการที่เจอผู้ใหญ่ คนที่เห็น detail เล็กๆ แบบนี้เขาจะ appreciate มากขึ้น แล้วที่แอนเลือกเพราะว่าแอนจะได้มา mix and match กับหลาย ๆ อย่างด้วย
กระเป๋าย่านลิเภาของชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมนาทรายจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยทักษะการผลิตอันประณีตของช่างฝีมือคนไทย ตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆค่ะ เอกลักษณ์หนึ่งเดียวของไทย ใครเห็นก็รู้ว่า Signature of Thailand ค่ะ
แอนเลือกสไตล์ขวัญตาของ Handicraft ค่ะ
แอนชอบคอนเซปต์ของขวัญตา Handicraft จากชุมชนคุณธรรมกุดกวางสร้อยจังหวัดหนองบัวลำพู ได้นำผ้าฝ้ายทอมือ ลายขิดราชวัตรมาดีไซน์แบบและสีให้มีความร่วมสมัย ผสานกับเทคนิคการด้นมือทำให้ดูมีมิติ และยังเน้นกระบวนการผลิตแบบ Zero Waste เพื่อสร้างความยั่งยืน บอกได้เลยค่ะว่าใส่แล้วเก๋เท่ไม่ซ้ำใคร แถมยังช่วยรักโลกอีกด้วยค่ะ
แอนเลือกกระเป๋าที่มี pattern แบบไทยๆ แล้วเลือกแบรนด์อารยามาเสริมลุคของแอนด้วยค่ะ
กระเป๋ากระจูดอารยาไทยคราฟต์ของชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมบ้านอารยาจังหวัดพัทลุง ใบนี้ที่แอนเลือกเพราะดูชิค มีสไตล์ และยังบ่งบอกถึงความเป็นไทย ช่วยเสริมให้ลุคดูโดดเด่น เลือก match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายดีไซน์เลยค่ะ
อยากเปลี่ยนลุคการใส่ผ้าไหมให้ดู modern ค่ะ
ชุดผ้าไหมไทยของแบรนด์ดีเทล จากชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมหนองไผ่ล้อม จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมมัดหมี่ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน แล้วก็เป็นบ้านเกิดของแอนเองค่ะ ชุดนี้ดีไซเนอร์ได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อผ้าของคุณแม่ในวัยเด็ก นำมาออกแบบใหม่ให้เป็นลุคสาวเปรี้ยวทันสมัย แต่ก็ยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทยด้วยลวดลายบนผืนผ้าค่ะ
แล้ว mix and match กับเครื่องประดับนิลที่ทำให้แอนมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ออร่ามากขึ้นค่ะ
เครื่องประดับนิล ดีไซน์ by จินดาพิทักษ์ จากชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรม ตำบลบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีเซตนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากแมงกะพรุนที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลค่ะ ใส่แล้วรู้สึกเลยว่ามีความโดดเด่นสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
แน่นอนค่ะ แอนมั่นใจมากเลย ตั้งแต่แอนไปประกวดเวทีระดับโลกแล้ว แอนเห็นเลยว่าผ้าไทยแล้วก็ดีไซเนอร์ไทยไม่แพ้ใครเลยค่ะ ใส่แล้วภูมิใจค่ะ แล้วก็มันเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนต่างชาติทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
Everywhere is runway. Make my day special with CPOT.